พี่น้องเอ๋ยสุพิษนางมังหอน แนวสะอ่อนผัวของพี่ ได้ละกินของดียามเอ่ยออกจากบ้านหรือเขาที่ประชุม สุพิษนางกัดกลุ่มใจบ่ซุ่มมัวเมา แนวลักกินผัวเขากะแซบนัวเป็นบางครั้ง ลังเถื่อนางกัดกลุ่ม ซุ่มในใจแค้นจอลอง เสียวจริงสาบอหรือสิพาพี่อาย หนียายไปอยู่ไกล นี่นา พี่น้องเอ้ยแน่ว่ามักพี่อายานคนนายบัดมาเห็น กินบ่เป็นคนนินทาอยู่บ่เป็นคนสิหูเมื่อนี้เอ่ยสมจิตออกไปตรวจลูกน้ำยุงลายกับไอเปอร์กับหมูแต่ว่าสุพิษนั้นได้นัดหมายกับพี่อายให้มาหาอยู่ห้องแต่ว่าเท่าป่านนี้กับพันนี่มาอยู่จักไปเฮ็ดหยังอยู่เด้
จะเอ มาแล้ว
มาละบ่พี่อาย เฮ็ดหยังอยู่คือนานมาแท้
เอานะกระทายก็เงียบก่อนละแม่จังมา
ตี
นะ เจ้าหูวอกตอนนี้คอยคิดว่าเจ้าแห้งๆนี่ขนาดคอยเจ็บขาคอยยังเฝ้ามาดินะ
มันเป็นจังไหนพี่อาย
มันคิดหอดแห้งๆไม่เคยกอดให้คอยหอมสมกับคอยคิดหอดได้เป็นโอ้ย
พี่อายก็ได้เนาะเออาก็มีตั้งแต่สิกอดสิหอมไรทอก็ว่าให้สุพิษซื่นใจแน่บ่ได้บ่ว่ามักหักสุพิษอีหลีบ่ได้ตัวกินเล่นนะนะ
มักหน้าสาวเขายัง น้อย จังได้ลอยมานอน ห่วม โอ้ยมักหลายเด้ผู้นาน้องเมียข้าผู้สวย ขันเป็นบุญบ่ช่วย คือสิบ่ ดอกมาดอม เจ้ายินยอมบ่เอาผัวย้อนมักไสนอคนนี้ แม่นอีหลีบ่นาเจ้ามักเจ้าหักคอยอีหลีอยู่บ่
เอาพี่อายก็ได้เนาะก็ขอบว่ามักหักพี่อายนั่นล่ะก็เลยบ่ทันได้เอาผู้ใดแล้วตอนนี้น่ะพี่อายสิรับผิดชอบสุพิษจังใดใส่บอกว่าหักว่ามักสุพิษแต่ว่าพี่อายก็บ่เห็นเฮ็ดหยังเลยนอกจากเวลาอยู่น้ำกันกับเอื้อยสมจิตอีซีอิมซิมกันต่อหน้าสุพิษแล้วบ่คิดว่าสุพิษสิหึงแน่บ่แล้วอีกจังหนึ่งพี่อายน่ะนะบอกว่าสิป๋ากันกับเอื้อยสมจิตยามใดสิป๋าพี่อายสุพิษเริ่มบ่ไหวแล้วได้สิมาเสียงอยู่เสียงกินแบบนี้น่ะนะ
โอ้ยนะ ใจเย็นๆเรื่องนี้คอยวางแผนไว้เรียบร้อยจังใดคอยนี่กับป๋าแท้แน่นอนเอ้ยเจ้านะนะ
ป๋าแท้แม่นบ่พี่อาย
ป๋าแท้
ขั้นบ่ป๋าน่ะนะสิผิดสิไปเอาผัวไม่สิบอกให้
โอ้โอ้ เหี่ยวว่าจังสั้นต่อ เอาจังสี่เมื่อนี้โอกาสแบบนี้มันหายากอย่างดีนะ
มันเป็นจังไหนพี่อาย
มันพอแห้งแล้ว